สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมาพบพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับพี่น้องพาพี่น้องมากินตำตีนไก่นะครับบ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องเสริมคอลลาเจนก่อนบาดทีนี้นะครับห่างหายไปโดนนะครับตำตีนไก่เนี่ยนะครับผมเนาะ แซ่บๆเลยผักมีตามนี้นะครับพี่น้องก็คือมีอันนี้เขาเอิ้นผักหยังผมก็บ่แน่ใจผักกวางตุ้งบ่พี่น้องเอิ้นผิดขออภัยเด้อครับเด้อบ่ค่อยได้กินจักเที่ยแม่ซื้อมานะครับผมผักชีแล้วก็ ขนมเส้นครับขาดไม่ได้นะครับผมลวกมาแล้วก็ใส่นี่นำแล้วก็มี แคบหมูของเราด้วยนะครับสินค้าใหม่นะครับสนใจก็สั่งได้นะครับเรื่องกรอบๆแซ่บๆเลยนะครับผม ขนาด100กรัมนะครับผม มาบาดทีนี้ กินตีนกินตีนพี่น้อง <coughs> ขออนุญาต เอาขนมเส้นไว้นี่ นะครับ บรรยากาศช่วงบ่ายช่วงแลง ลมเย็นๆครับ <coughs> ตีนนี่ตีนบักใหญ่ ตำตีนไก่ จักสิตำอันจักสิกินกับผักจั่งใดครับ ใส่ขนมเส้นลงมานำ สุดแซ่บ
พุ่นเสียงมัน เสียงดังดีคักว่ะ
มื้อนี้ตีนไก่บ่เปื่อยคักปานใด แต่ว่าก็พอดีแฮ่นครับ ว่าแม่นเจ้าของลืมเอาแบตมา แบตกล้อง เห็นบ่คลิปอันก่อนหน้านั้น ที่ได้แท้เอามาอยู่ ช่วงนี้คนลงไร่ลงนาเกี่ยวข้าวพี่น้อง แดดก็ร้อนร้อน ไคแหน่แต่มันลมครับ แม่ผมก็ไปฉีดวัคซีนมาได้มื้อหนึ่งสองมื้อ ก็ไปเกี่ยวข้าวช่วยเพิ่น ช่วย <coughs> พี่น้องนี่แหละครับ
ลงลงนอนยาวอีกแล้ว
แคบหมูนี่นะครับพี่น้อง คันไปฮอดพี่น้องแล้วเอามาเปิดกิน บ่กรอบ เนื่องจากว่า ถ้าถุงมันรั่วหรือถุงมันหยังให้แจ้งมาเลยนะครับ อันนี้ ผมแจ้งไว้ซื่อยังบ่ได้เจอ คือจั่งใดเราก็รับผิดชอบนะพี่น้อง ก็คือให้แจ้งมาเลยนะครับ อยากกินน้ำเด้บัด อากาศหนาวแต่ว่ากินน้ำเย็นเย็นก็มีแรงคือเก่า ว่าสิแกะแคบหมู คือสิบ่คือดอกพี่น้อง เดี๋ยวกินบ่เบิด
แคบหมูขัดแกแล้วกินบ่เบิดมันก็มีตัว ของมันถืออากาศแล้ว ก็สิว่ามันบ่กรอบบ่แม่นเด้ มันกรอบอยู่แต่มันเฮากินบ่เบิดเทื่อเดียวเปิดแล้วมันกินเบิด
แคบหมูหมูกระจก แม่นเบิดว่าแต่ถูกอากาศ ขนมมื้อนั้นเนาะ
อืม ก็นุ่มบ่ถึง
ถูกอากาศแล้วเซากรอบ ขออภัยพี่น้อง ถามว่ากินยากบ่ก็ยากอยู่เดะพี่น้องแต่ว่ามักกิน มักกิน ก็เลยกิน เผ็ดช่วงท้าย พี่น้องเอ้ย บ่ไหวแล้วพี่น้อง อิ่มครับ ตีนที่เหลือนี่เชื่อบ่ว่าผมเอาไว้ ผมเอาไปล้างน้ำเปล่านะครับพี่น้อง แล้วก็ใส่ถุงไว้ พอดีเฮ็ดน้ำยา บ่แม่นเฮ็ดน้ำยา น้ำยาเจ้าของนั่นล่ะ ใส่ตีนไก่ลงไปนำ แซ่บอีกคือเก่านะครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ มื้อนี้ก็หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะครับเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กันแล้วกันครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับพี่น้อง คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ